อะไรเนี่ย อยากหลังถนนกับคันเขียวจังเลยครับอันนะ กับคันไหนดีล่ะเดี๋ยวรอตอบเดี๋ยวรอตอบ อันนะ อ่านเลยอ่านแล้วอ่านแล้ว เอ้ยเปิดฝาโปงด้วยว่ะเอ้ย ยี่คันของเบลดีว่ะไอเด๋อ มาครับพี่อ่ารอแป๊บ โอเค
Pair.
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ
The Bluetooth device
เออเออ
is connected successfully.
มันทำอะไรกันวะเฮ้ยมันทำอะไรกันเลยวะมันจะไล่กันผมว่ะเฮ้ย มันทำอะไรกันวะ เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย
เดิมๆอ่ะครับน้องๆ
เฮ้ยนี่ทองไส้อันนี้เลยเหรอต้องใส่นี่เลยเหรอครับเนี่ย
ดูระบบน้ำมันด้วย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่นี่โชว์แอคเลยเหรอโชว์เหรอ
อ่า
แอคว่ะเฮ้ยธรรมดาก็พ่อมันใส่ปากเยอะแล้วเฮ้ย ใส่ปากทำไมวะ ไม่ต้องใส่ปากขนาดนี้หรอกโอเคเล่นเล่นเองเฮียจะสู้ได้หรือเปล่านะของเบลก็เป็นเทอร์โบ สามพัน ปากสี่สองเมื่อวานซืนเบลได้ไปใส่เฟืองท้ายกับ limited มาแล้วเป็น limited แปดสิบของ MU-X นะแล้วก็เป็นเฟืองท้ายเป็นสูตรของทางร้านดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูว่าเฟืองท้ายชุดนี้ดีหรือเปล่า ของผมก็เป็นเทอร์โบปากสี่สิบนะเป็นเทอร์โบปากน้อยกว่าของเบลนิดนึง อ่าไม่ไม่ใช่เรียกปากหรอกเขาเรียกว่ายอดใบนะอันนั้นยอดใบสี่สิบสองอันนี้ยอดใบสี่สิบจุดห้าอ่า โอเค ก็เป็นรถแข่งทั้งคู่แล้วนะแต่แต่ของผมจะอัพมาแข่งรุ่น สามพัน ด้วยแต่ของเบลไปแข่งรุ่นโบเดิมช่วงล่างเดิม เนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเอาเอาจริงเหรอฮะ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ทำไรเนี่ยแกเลยเหรอเฮ้ยไม่ต้องเราต่อให้ต่อให้ไม่ต้องใส่กันนั่นก็ได้ เราธรรมดาก็พอ เฮ้ยเอาว่ะ ไล่กันเองเดี๋ยวผม ไล่กันเองนะไล่กันเองนะ ขับเล่นขับเล่น เซียนเออเดี๋ยวก็สนามก็จะเปิดวันที่สี่หน้าเลยนะผม เดี๋ยวผมก็จะมาอัพรถเพิ่มก็ทำหลายอย่างอยู่เพราะว่ามันต้องรีบทำแล้วก็เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์ครับผมที่ต้องมาอัพรถทำรถกันต้องไปแข่งกันบูกันอีกในร้านก็ รถเยอะช่วงนี้มันจะใกล้งานแข่งแล้วครับ อืม ช่างยืนแอคอยู่ครับ นี่ก็เปลี่ยนโช้คเนาะ เป็นสองพันห้าสามพันของลูกค้า เอาว่ะจะมาแข่งกับของเราเหรอวะ ฮะ จะมาแข่งกับของเราเหรอวะ ของเบลก็ยังไม่ได้มีช่วงล่างนะผม ของผมมีช่วงล่างไปแล้ว โอ้โหรถไม่ได้ล้างเลยสุดยอดนะ อันนออันนอ อืมของเบลก็ช่วงล่างเดิม มีแต่โช้คเดี๋ยวโช้คก็ออกไม่เต้นแล้วนะ เดี๋ยวค่อยเซตใหม่กันอีกทีนึง เดิมจัดอะ แต่ไปหมกเครื่องเอา <laughs> วางยาตรงไหนได้มั่งวะเนี่ยฮะ มีตรงไหนให้วางยามั่งวะฮะ เฮ้ยเอาว่ะมันจูนใหม่แล้วนะต้องวางยาหน่อยครับต้องต้องเบิ้ลให้มันหนักๆให้แบบเทอร์โบมันสึกหรอหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เทอร์โบปากสี่สอง ยิ้มยิ้มเลยวะเองจะวัดของข้าเหรอเอ้ยสวัสดีด้วยสวัสดีครับ รถเบลจะวัดกับรถผมว่ะมันปีนรุ่นว่ะ มันทำเพิ่งทำเมื่อวานซืนมันจะปีนรุ่นว่ะ เอ้ย มันจะปีนรุ่นผมว่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด ซับกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนเตรียมพร้อมเสร็จดีกว่า เดี๋ยวไปไล่หลังถนนกันเดี๋ยวเป็นถนนปิดนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันไป โอเคก็ถ่ายรูปหมดเสร็จแล้วครับผมมาดูคนที่ท้าผมแล้วครับผมไอ้สองคนนี้ครับผมอ่ามาดิมาดิมา เออ เออ
ไปดิไปดิ
อยากเฟี้ยวก็จัดไป เดี๋ยวผมปิดฝาแป๊บนึง เฮ้ยเบิ้ลอย่าเบิ้ลมากเลย เอออย่าเบิ้ลเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ข้างล่างนู้นไปปะ
เอาละเดี๋ยวรีบลามไม่เอา
เออไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุดแค่ออกเลยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องยังวะ เอาวะเอาวะมันห้าวยังเลยช่วงนี้ ชิกลัวโบขาดมากเลยทุกคนโบลูกนี้ก็นานแล้วนะ แล้วทำไมมันเสียงมันดังแปลกๆวะ <laughs> ยังไงยังไงอะเปล่ายังไงหนู ออกแพ้ดอมเลย ออกแพ้เจ้าดอม โถ่เอ้ย อะไรวะ
มึงบ้าขาจานนั่น
อะไรนะ
ร้อยขาเจนไอ้ตัวเจนักเจนนะ
มัน หลับไฟ อย่าหลับไฟว่าแน่ หลับไฟหลับไฟ
ไปก็โดนแดดดิครับ
เย้ โอเคก็ใหม่นะครับผมเมื่อกี้ดอมว่ามันมันยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพเรานี้มันจะขับรถผมนะครับ นั่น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 อะไรกดอะไรตัดอะพี่ อะไรนะครับอะไรครับ
กดสวิตช์เครื่องบิน
อ๋อกดสวิตช์เครื่องบินกดเหี้ยเลยนะ อ๋อดึงหน้าด้วยไงล่ะครับ ดึงหน้าด้วยครับ ดูทำอะไรทำอะไรไม่ทำอะไรลำลำนะครับผมนี่คือลำนะก้อนก้อนก้อน อันน่า ไง
ลำชิบหาย
เอ็ก
โคตรลำเลย
เอ็ก เชี่ยเสียวว่ะ
รถเหล็กอะครับ
อ่า
ดีดมาแล้ว
อ่า โอ้เชียรถแรงว่ะ เชียร์ว่าวสปาวันนี้ โอเคเดี๋ยวตัดกันไปตรงโน้นเลยกันดีกว่า
เดียวมาก เดียว
อะไรยังไม่ได้กดเลยเนี่ย
แม่ดอมมามา แม่ดอมเนี่ย
อะไรยังไม่กดกันขึ้นคันแรกเอง <laughs> เมื่อกี้มันกดแล้วเหรอ
เบอร์หนึ่ง
เฮ้ยมึง burn ทำเหี้ยอะไรนะ เฮ้ยแล้วมึงจะ burn รถกูทำไมวะน่ะ โอ้โหมึงจะ burn ทำไมวะ
มันกะเอาชนะเลย
โอ้ เย้ย เอามาอะไรออกอะไรออก
ไหลออกไหลออก ไหลออก
โคตรมันอ่ะ
นานๆได้เล่นทีแบบนี้แหละ
โอ้โหแม่งสับสามยังเต้นนะเมื่อกี้อ่ะ
เต้นสามสี่ยังเต้นเลยบางที
โอ้โห
มารถมันเต็มแล้ว
อ่า ก็ที่ว่าก็ที่ว่ามันเต้นเพราะว่ารถเบลเต็มแล้วตอนนี้เต็มจัดๆเลยขับยังรู้ว่ามันโคตรแรงอ่ะ
เหนื่อยเป็น อ่ามามา
เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยเหี้ย
ฉีกฉีกฉีก
ไอ้สัส ว้าวเชี่ยเชี่ยดิว้าวไอ้ดอม
โอ้น่ากลัวเลย
โอ้ย
เอาอีกเหรอเลย
เฮ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงจะเอาอีกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันจะเอาอีกเหรอมันไม่ยอมเหรอ
มันนุกแกมันมันเลย
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมเหรอแล้วคนอื่นที่มันไม่ยอมเหรอ
ไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
รถกูน้ำปลิ้นมาข้างนอกแล้วมึงน่ะ
แล้วเปิดน้ำพุ่งเลยนะ
เออ
น้ำพุในตัว รถ
อย่าว้าว ว่าเดี๋ยวรถแม่งหายไปเลย โอเคก็ลองกันสนุกสนุกนะครับผมเอามันเอามัน อ่า ว้าวนะครับดอมว้าวนะครับ
ก็แทงนะครับ
กูอ่อนให้เมื่อกี้กูอ่อนให้กูอ่อนยกให้นิดนึงเออ
ว่าว่าช้อนนะครับ
เอ้ยพ่อไปช้อนโอ้เมื่อกี้หย่อนให้นะเออ
อยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยชะลอให้
นี่ดอมดอม
ถ้าไม่ชะลอให้แพ้แล้ว
ดอม เออ
มันใหญ่
โอเคแล้วเกิดใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมฝากกดซับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอัพรถคันเขียวนะครับผมเพราะว่าต้องพาไปแข่ง เดี๋ยวจะอัพรถคันเขียว พาไปแข่งแล้วก็ พาคันนู้นด้วยครับผมที่ไปแข่ง สนามหน้าเป็นสนามสงขลานะครับผมวันที่สิบสี่ แข่งทั้งสองคันเลย ถ้าเกิดว่าใคร ใครอยู่แถวนั้นก็มาเชียร์กันได้เลยผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไป
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock, I don't fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.